ลงทงคือเก่าหั่นล่ะพี่น้อง มาหน้าขี้เอียดคือเก่า ลงทงลงทงพี่น้องเอ้ย เอาเศษ อาหาร มาใส่ให้ใส่หน้า เศษอาหารในครัวเรือน โอ้ยมันจะกินหมดท้องข่อยแล้วพี่น้องเปลือกอัน เปลือกอันผักเปลือกมี เปลือกมะม่วง มาให้มาหน้าหนาแรง ซองเบิ่งปูเบิ่งปลาน้ำละพี่น้อง สารไว้เลยบ่ได้สูบ ไอ้ที่คำย่ำแรงแล้ว มากับหลาน มาเป็นหมู่กัน วันนี้วันหยุดบ่ได้ไปโรงเรียนแม่นบ่อุ้ม ซองเบิ่งป่าจังน้อยกันนะพี่น้อง
หากบ
ห้อยเข้าเจ้าอั่นมาทำความสะอาดอัน
หากบหากบ
ขอบสาให้ พี่น้อง ขอบสา หากบหาเอียนบ่
มุ่งหน้าแรง
ข้าวโพดโอ้ยเอ็น ผักบุ้ง สาผักบุ้ง สาหน่อยนี้ยังบ่สูบ พี่น้อง เอาน้ำไว้ให้งัว บ่เป็นแต่มีปลาเนาะ บ่มีดอก สิมีปลาหน่อยเนาะ
เพื่อที่ไม่ป่าน
ผักผักบุ้งหลายโพด ลงมาทงนี่ก็ได้หลายอย่างเด้อพี่น้อง นี่จังสิ ฟืน ฟืนฟืนพี่น้องนี่ว่างยุงจิตัดไว้ ซองวงขอกงัวกันนะ โอ้ขี้งัวพี่น้อง อย่างงัวก็ได้ขี้งัวเนาะ พวด สามถุงร้อยสามถุงร้อย สามถุงร้อย พระเจ้าขายถุงละห้าสิบบาทไปเลยพี่น้องเอ้ยขี้งัวนี่ เอาพ่อเอาพ่อข่อยแล้วขายสามถุงร้อย ขี้งัวได้หลายอยู่ คุณใส่ให้ใส่หน้า งาม เมื่อยปะ
บาย เมื่อย บ่เมื่อย
มีไฮมีหน้าก็ดีเด้อพี่น้องเอ้ย เออ สามไรสี่ไรก็ดีหมดนั่นล่ะ มองทำมาหากินเนาะ ขุดสาหน่วยหนึ่งเบื่อแต่แนวกินบัดนี้ ปลูกต้นไม้แน่ ละพี่น้อง โอ้แต่ก่อนบ่มีเด้อต้นไม้หน้าโรงนี่พี่น้อง บ่ค่อยมาปลูก ปลูกคักปลูกแน่ ปลูกต้นแก่ต้นอันกระถินเทพา ปลูกบักม่วงมาได้มันแคมมันแคมมันน่าขี้เอียดพี่น้อง น่าอีสานเนาะ เอียดหลาย แต่ว่าอากาศดีดี ปลอดโปร่ง เดี๋ยวข่อยสิพาไปเบิ่งอัน เข้าเจ้า ออกมาอยู่ หน้าพี่น้อง อืม เพื่อเข้าเจ้าออกมาอยู่หน้า